หน้าไหนไม่กลัวเพราะเราคือนักกีฬา
มาแบบจริงจังนี่เพื่อน
อยากได้มิสฟอร์จูนจัง มันไม่กลับเอาเลย
ไหนเชียวสวย ต้องรอแกก่อนรอ
มา
เดี๋ยว
วอร์ดเอาเลย
เห็นวอร์ดแล้ว บอกแล้วหมดเลย
ตอนชั้นสองไง
สวย อันติไม่ทำอะไรให้ดีขึ้น ไปไงล่ะติดกำแพงเลยดิ
ทางหลังเต็มเลยน่ะ ดักหน้าดักหลังดักหน้าดักอีกอะ
เอาดิ เฮ้ยทำไมมันปิง
สวย
อะไรอีกอะ อ๋อลีซินเนี่ย
เนี่ย เองจะใครล่ะ
My convictions will not falter. Rampage.
แรมเพจ รับเก็บเองเลยท่าน
Shut down.
ระวังมอไฟนะ หิวเหลือเกิน
โอ้มันเจอใครอีกล่ะ
ยังไม่ตายอีกเหรอ
มึงแบบกูเก่ง
อัดกำแพงอัดกำแพงนั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่ในห้องอยู่เป็นสองใช่ไหมครับ
สวย ไป แรมเบ มามึงเข้ามาเด้เตะมา เตะมาไอ้สัสเตะมา มันเตะยังมีอยู่ มังกรดีกว่าท่าน รอ
เออเออเออ น่าสงสารจังเลย
เอาเลย
อืมอืมอืม
เรียนพวก
เออ
ไป ฮัลโหล โอ้ย จะไปไหนกลับมา ไปไหนอะเซนสวัสดี อันนี้ไปติดคลิปอ่ะ อ๋อ อันโนนี้
เออจริงจริง
เออนั่นแหละสวยกลับมา
กระโดดมาเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวมา เอาของมัน
Poppy โหด Poppy โหดเชือนเชือน
มาเด้สัตว์เอ้ย
มาดิมาดิ
วิ่ง
Poppy เถื่อนกับเขา
I'll settle this issue.
Poppy บอกในป้อมไม่กลัว กระแทกมาเยอะเฮ้ยเกือบแล้ว มาน้ำหมดนะจ๊ะ
เงียบเลย
เร็ว น้อง
สวยงามตามท้องเรื่อง
Sneaky, sneaky.
โอ้ย
ไม่นะ ไม่นะ
Double kill. What the fuck
เวสเจเนเล่ ครบเล่นเวสเจเนเล่ Poppy เดินดองแดงดองแดงอับคลิปอยู่ใช่ไหม Poppy จะของเครื่อง เอ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยกับตาย เข้าเหลือเกิน เย็นเย็นเย็นนี่หนู สวย
โอ้เหรอ
An enemy has been slain.
คนหลงทางมา ฮัลโหล มาสิมาแย่งกูเนี่ย ยังไงยังไง กูยืนเอาเวละ
มันยังไม่จบมันยังไม่จบ
ไม่จบใช่ไหม ไม่รู้ว่ากูยืนอยู่ตรงเนี้ย วิ่งแล้ว กูยืนอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีใครเห็นกลับบ้านครับ ไอ้เหี้ยเกื้ออยู่ตรงบ่อน้ำมังกรแม่งไม่เห็นนี่ สงสาร
มานี่มานี่ลีซิน มานี่มานี่เอาลากมาเลย
มาแล้ว Poppy สุดโหด
เอาเลยนะลีซินอ่ะในป้อมได้
ใจเย็นอยากตีป้อมอ่ะ สวย อีกนาน
32ตัวเลยเหรอวะ โอ้โหสวยจริงๆ ไอ้แพนด้าเลยไหมเนี่ย
ฮัลโหล my friend Poppy สุดโหดมา เกิดก็เพราะวันนี้แหละ